โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อน รับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วอาจจะลงคลิปช้าไปนิดนึงนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มีกิจกรรมอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเซตตลาดนัดหรือว่าเซตระวังแตกที่เราได้บอกกันไปนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตกันอีกกิจกรรมหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะก็คือจะเป็นในส่วนของใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไวไม่โกงต้องนี่เลยนะครับเทพฮับสังเกตที่เพชรนะครับคัดลอก UID เข้าลิงก์เว็บใต้คลิปเลือกเติมเกม Free Fire ใส่ UID เช็ค UID ให้เรียบร้อยนะครับเลือกแพ็คที่จะต้องการเติมแล้วก็อย่าลืมเติมเครดิตก่อนด้วยนะครับเช็ค UID ให้ถูกอีกรอบนึงกดยืนยันปุ๊บเพชรเข้าปั๊บเติมได้24ชั่วโมงต้องเทพฮับของรองเท้าหมีนะครับผมที่หลายๆคนแบบขอกันมาเยอะมากๆเลยนะครับผมว่าพี่เมื่อไหร่รองเท้าหมีจะกลับมาสาวๆนี่คือถามกันระนาวเลยนะครับสำหรับเซ็ตรองเท้าหมีนั่นเองเนาะนะครับผมก็รอบนี้นะครับผมจะมีเป็นตัวรองเท้าแบบเดิมเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวพวกหมีแพนด้านะครับผมนี่หมีแพนด้านะครับผมใส่ได้ทั้งชายและก็หญิงนะครับผมหมีเหลืองนะครับชายหญิงเช่นเดียวกันนะครับผมนี่สีม่วงนะครับผมสีม่วงก็ชายหญิงนะครับผมสีแดงก็ชายหญิงเช่นเดียวกันนะครับผมใครชอบใส่สีไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมนะแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งนะครับผมที่เป็นสีที่สามารถใส่ได้แค่ผู้หญิงเท่านั้นนะครับผมนี่เดี๋ยวเลื่อนลงมาเลยนะครับผมน่าจะอยู่ล่างๆของพวกรองเท้าหมีแพนด้านะครับนี่อันนี้เวลาผู้หญิงใส่นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็จะมีเป็นรองเท้าหมีสีชมพูนะครับผมตัวนี้เป็นสีแรกเลยที่เข้ามาใน Free Fire แล้วก็ยอดฮิตมากๆในตอนนั้นนะครับผมก็จะมาแล้วด้วยนั่นเองนะครับนี่คลาสสิกสุดๆเลยนะครับผมสีนี้ดูแบบดูไม่ย้อมแมวนะครับผมดูแบบดูเป็นของจริงเนาะแต่ก่อนนี้ฮิตมากๆเลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยยังใส่กันอยู่หรือเปล่านะครับผมส่วนใหญ่จะใส่เป็นรองเท้าวัวกันนะครับผมเพราะว่ามันแบบมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากแต่ถ้าใครยังใส่อยู่ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เช่นเดียวกันนะครับผมนะแล้วก็รอบนี้เนี่ยเหมือนว่าจะมีรองเท้าใหม่มาด้วยนั่นเองนะครับผมจะเป็นรองเท้าฉลามตัวนี้เลยนะครับนี่พอมีรองเท้าหมีแล้วก็เริ่มมีแบบรองเท้าทรงแบบนี้แบบหลายๆอันเนี่ยออกมาแล้วนั่นเองนะครับผมนี่ไม่ว่าจะเป็นพวก เสือยูนิคอร์นนู่นนี่นั่นแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับรอบนี้ก็มาเป็นแบบฉลามเลยนะครับผมแล้วก็มีรอยแบบว่าเป็นเท้าเนี่ยโผล่ออกมาด้วยจากปากฉลามนะครับค่อนข้างที่จะดูแบบสมจริงพอสมควรเลยนะครับนี่มีเท้าโผล่ออกมาตรงปากฉลามด้วยนะครับตัวฉลามก็เป็นแบบว่าน่ารักน่ารักเลยตัวนี้ก็สามารถใส่ได้ทั้งชายและก็หญิงนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยใน patch นี้เนี่ยมันจะมีอีกคู่หนึ่งนะครับผมที่เป็นรองเท้าแนวๆประมาณนี้ก็คือจะเป็นรองเท้าจระเข้นั่นเองนะครับนี่มีเท้าโผล่ออกมาเช่นเดียวกันต้องมารอลุ้นในกิจกรรมวันนี้ว่าจะมาด้วยกันหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าฉลามเนี่ยมาแน่นอนนั่นเองนะครับนี่จระเข้น่ารักมากๆเลยนะครับผมก็ เอาจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ต้องมารอดูนะครับผมสำหรับตัวจระเข้นะครับผมแต่ว่าที่จะมาเลยเนี่ยก็จะมีเป็นตัวฉลามนะครับผมแล้วก็รองเท้าหมีอีก5สีนั่นเองนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็จระเข้ก็สามารถใส่ได้ทั้งชายและก็หญิงเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ที่เรารอดูกันนะครับผมก็คือคืนนี้เลยนั่นเองสำหรับรองเท้าหมีก็จะมาแล้วนะครับพร้อมกับรองเท้าฉลามนั่นเองก็จะมาเป็นตู้ Lucky Royale นะครับผมตู้ Lucky Royale แล้วก็จะสามารถใช้โทเค็นกลางได้ด้วยนะครับผมจะเป็นโทเค็นกลางไม้แขวนเสื้อตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับตู้ Lucky Royale ใครมีโทเค็นเก่าก็สามารถนำไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเป็นโทเค็นกลางสำหรับตู้ Lucky เลยนั่นเองแล้วก็จะมีแบบว่าลดราคาด้วยนะครับผมจะเป็นส่วนลด 25% เฉพาะ 7 วันแรกเท่านั้นนะครับผมก็คือจะมาตั้งแต่คืนนี้นะครับผมในวันที่ 12 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 24 มีนาคมเลยนั่นเองนะครับผมนี่ใครรอรองเท้าหมีนะครับผมหรือว่ารองเท้าใหม่อย่างรองเท้าฉลามเนี่ยก็ไปจัดกันได้เลยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นหนึ่งกิจกรรมแล้วกันเนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นเจ้าตัวกิจกรรมท่านะครับผมกิจกรรมท่าแบบว่าท่าเต้นรวมท่าเต้นทีมแล้วก็เอฟเฟกต์แบบสุ่มด้วยสำหรับท่า Winterland 2023 ตัวนี้นะครับผมนี่มันก็จะสุ่มเป็นแบบเปิดมาเป็นไฟนะครับผมหรือว่าจะเปิดมาเป็นแบบเจ้าตัวสีฟ้าเป็นน้ำแบบนี้นั่นเองนะครับผมเป็นเซตน้ำกับไฟนั่นเองเอาจริงๆมันก็เป็นไฟสีฟ้านั่นแหละนะครับผมแต่มันคือเซตน้ำกับไฟเนาะก็เป็นท่านี้เลยนะครับผมจะมาในวันที่ 14 มีนาคมนะครับผมไปจนถึงวันที่ 24 มีนาคมเลยนั่นเองนะครับผมตัวนี้น่าจะมาเป็นตู้ 8 แล้วก็เอฟเฟกต์ตัวนี้เป็นแบบสุ่มด้วยนะครับผมสำหรับเซตฟอสไฟตัวนี้นะครับผมก็เป็น 2 กิจกรรมที่จะอัปเดตมาในช่วงนี้นะครับผมในคืนนี้แล้วก็ในวันที่20ในวันที่ 14 นะครับผม 14 มีนาคมวันนี้ก็ 11 แล้วเนาะคืนนี้ก็ 12 ก็รองเท้าหมีมาแล้วนะครับคืนนี้นะ รอจัดกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเติมรอนะครับผมก็เทพฮับเลยนะครับผมตอนนี้ก็เติมถูกมากๆนะครับผมถูกแล้วก็เติมปุ๊บเข้าไวเติมได้24ชั่วโมงนะครับผมอยากเติมสักเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรก็เติมได้หมดเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ rate ถูกด้วยถ้าไม่เชื่อก็กดเข้าไปดูนะครับผมในลิงก์คำอธิบายเลยนะครับผมก็คำอธิบายคลิปเนี่ยผมก็จะใส่ลิงก์เว็บไว้ให้นะครับผมตัวนั้นเลยนะครับผมดีจริงดีจริงผมบอกเลยตัวที่ผมใช้เติมจริงๆด้วยนะครับผมคือใครบอกว่าเป็น creator แล้วไม่ต้องเติมนะครับผมเติมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเติมให้แฟนหรือว่าเติมในแบบรหัสรองอันนี้ผมก็เติมหมดเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มีคนบอกว่ากิจกรรมตลาดนัดบางทีมันเข้าไม่ได้นะครับผมบางทีอ่ะเนี่ยเข้าปุ๊บเด้งบ้างหรือว่าเข้าแล้วก็แบบว่าค้างบ้างเคลลี่ไม่ยอมวิ่งบ้างอะไรแบบนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่เข้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมแต่ตอนนี้ผมยังเข้าไม่ได้แป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคมาเข้าเกมแล้วนะครับผมก็กดเข้าไปที่ตัวตลาดนัดอ้าวหาย มาแล้วนะครับผมก็กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็บางทีมันไม่วิ่งเนี่ยก็ให้กดที่รูปโลกนะครับผมรูปโลกทางด้านล่างขวาเอ้ยทางด้านขวาเลยนะครับผมก็จะมีขึ้นมาแบบนี้ก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับผมนี่ถ้าไม่ถูกเจอของถูกใจก็กด refresh ข้างล่างไปได้เลยนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะนี่ประมาณนี้นะครับผมก็มีของนู่นนี่นั่นนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะฮะที่คุณอยากได้ก็อาจจะเป็นแบบว่านี่เอาหัวตัวนี้นะครับผมแล้วก็หัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมมีหรือยังนะ ผมไม่แน่ใจผมมีหรือยังแต่ผมเลือกไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ทั้งหมดเนี่ยมันก็ กิจกรรมนี้นะผมเล่นยังไงให้คุ้มนะครับผมถ้าคุณอยากได้แค่ชุดระวังแตกตัวนี้นะครับผมก็คือให้เลือกชุดระวังแตกไป1อันนะครับผมแล้วก็อีก2อันเนี่ยให้เอาอันถูกๆไปเลยนะครับผมอย่างเช่นอันนี้36เพชรนะครับผมแล้วก็ อันนี้อันไหนถูกๆอีกล่ะ อันนี้มันก็ได้อยู่นะครับผมไม่แพงมากเนาะมันก็จะลดสูงสุดประมาณนี้เลยนะครับผมนะมันก็นั่นแหละนะครับผมคือถ้าเราซื้ออันเดียวเนี่ยเห็นไหม มันก็จะเป็น399นะครับผมถ้าเราเลือกอีก2อย่างเป็นของที่ราคาถูกเนี่ยมันก็จะซื้อได้ในงบที่น้อยที่สุดนั่นเองนะครับผมก็คือเลือกแพ็คระวังแตกมา1อันแล้วก็อีก2อันเนี่ยเอาของราคาถูกมาเพราะนะครับผมเพราะว่าถ้าเลือกอันแพงเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นไปอีกประมาณนี้นะครับผมนะหมายถึงในราคารวมนะครับผมเราต้องการให้แค่เซตระวังแตกเนี่ยมันลด 80% นั่นเองนะครับผมแล้วก็เอาแพ็คระวังแตกมาแล้วก็เลือกอะไรก็ได้ถูกๆอีก2อันให้มันครบนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยก็เนี่ยครับ252นะครับผมคือน่าจะถูกเกือบที่สุดแล้วนะครับผมจริงๆมันน่าจะมีถูกกว่านี้เนาะแต่ถ้าเราเลือกอันนี้ไปนะครับผมมันก็จะเป็น357อะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับก็เป็นวิธีการเล่นกิจกรรมตลาดนัดนั่นเองนะครับผมที่หมดน้อยที่สุด ประมาณนี้แต่ผมจำไม่ได้ว่าหมวกพวกนี้ผมมีหรือยังแต่ผมเลือกหมวกพวกนี้ดีกว่านะครับอันนี้ผมก็มาบอกเฉยๆนะครับผมว่ามาเล่นยังไงให้มันแบบถูกที่สุดนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็กด ซื้อไปเลยนะครับผมซื้อปุ๊บมันก็จะอยู่ในรหัสเราเลยนั่นเองนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ค้างอีกแล้วนะครับผม BlueStacks ผมมันค้างบ่อยมากเลยนะฮะโอเค มาครับก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับเซตระวังแตกนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันในคลังเลยก็แล้วกันนะฮะโอ้โหตอนนี้อะไรก็หมุนไปหมดเลยนะครับเนี่ยโอ้ my god โอเคนะครับผมน่าจะได้มาแล้วนะครับผมสำหรับเซตระวังแตกนั่นเองนะครับนี่มาแล้วนะครับผมตัวนี้ก็แยกได้ถึง4ชิ้นด้วยกันนะครับผมเป็นเสื้อนะครับผมติดกับกางเกงนั่นเองเอ้ยติดกับเป็นเดรสนะครับผมแล้วก็กางเกงแถมมาให้ด้วยนะผมจริงๆเซตนี้เนี่ยมันจะไม่มีกางเกงก็ได้แต่ GM เขาก็ใจดีทำมาให้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของคลิปนี้นะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายกรูม